โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับเกม SoulLand อีกเช่นเคย เดี๋ยววันนี้เห็นถังซานเทพสมุทรในนี้ ผมจะมารีวิว skill ของถังซานเทพสมุทรนะ หลังจากที่ผมเคยทำคลิป กิจกรรมของถังซานเทพสมุทรไปเมื่อตอนเออปลายเดือนสิงหานะ อันนี้ก็ ต้นเดือนตุลาแล้วผมก็เพิ่งเพิ่งได้ใช้นะ นี่เลย โอเค การอัพตัวละครของเขานะครับ ผมก็ ย่อยหมาหงจิ้นทิ้งนะ แล้วก็มาใช้ถังซานเทพสมุทรแทน ผมบอกเลยว่าผมแปล skill มาแล้วก็ลองใช้มาเนี่ย ผมว่าตัวนี้เก่งที่สุดแล้วครับ ไม่มีตัวไหนเทียบถังซานเทพสมุทรได้ละโหโหดมากเลยนะ การอัพดาวของเขาก็ใช้เศษตัวละคร S นะครับ แล้วก็ใช้ อี เอ็กซ์ พี อันนี้อัพได้นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ ห้า ดาวเนาะ ส่วน skill ของเขานะครับ skill นี้ต้องใช้เศษตัวละครที่เป็นเศษของถังซานเทพสมุทรโดยเฉพาะนะ ถึงจะปลดล็อก skill เนาะ skill นี้ค่อนข้างโหดเลยครับผม มีอยู่ด้วยกัน สาม รูปแบบนะครับ รูปแบบแรกนะ หลังจากเริ่มต่อสู้ เขาจะ กักขังตัวละครที่เก่งที่สุดของอีกฝ่ายนะ ไม่ให้ใช้ skill ultimate ได้นะครับ เป็นเวลา สามจุดห้า วินาทีนะ แล้วก็จะลดพลังงานที่ได้รับลงนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะโห สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ภายใน เก้า วินะครับผม ศัตรูจะ ได้รับพลังงานน้อยลงนะครับผม แล้วก็ลดอัตราการโจมตีของศัตรู ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ skill นี้ cooldown สิบสาม วินะ นี่โหแค่รูปแบบแรกก็โหดแล้วนะครับ เป็นการที่ใบ้ศัตรูนะ แล้วก็ทำให้ศัตรูได้รับพลังงานที่จะใช้ skill น้อยลงด้วยนะครับ โอ้โห รวมถึงอัตราการโจมตีที่น้อยลงด้วย โห แค่ skill แรกก็ กินขาดนะครับ ต่อมาก็เป็นรูปแบบที่สองนะครับ รูปแบบต่อมานะผมจะใช้ได้ก็คือ ห้า วิหลังจากเริ่มต่อสู้นะ ทำ damage กายภาพหนึ่ง damage ห้าพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย โอ้โห เยอะนะครับผม เป็น damage กายภาพเนาะ ใส่เป้าหมายนะครับผม เป้าหมายปัจจุบัน แล้วก็ใส่ศัตรูที่เลือดน้อยที่สุดด้วยนะครับผม โอ้โห cooldown สิบสาม วิเช่นเคยนะครับ โอ้โห แค่นี้ก็ โหดนะครับผม แต่ยังไม่หมดนะ ยังมีอีก skill หนึ่งครับผม อันนี้จะใช้ได้ตอน หก วิหลังจากเริ่มต่อสู้นะ สร้างความเสียหายกายภาพ หกพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมด และลดความเสียหายของเป้าหมายนะครับผม ภายใน เก้า วิจะลดความเสียหาย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มความเสียหายกายภาพ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ cooldown สิบสาม วิเช่นเคยนะครับผม ก็ โห เป็น skill ที่แบบดีมากเลยนะครับผม แต่ว่า ผมยังปลดไม่ได้สักหนึ่งดาวเลยนะ ต้องใช้เศษ ตัวละครของถังซานเทพสมุทรเท่านั้นนะครับ ต่อมามาดู skill F นะครับ skill F จะใช้ถังซานตอนที่ อยู่สำนักถังเนาะ ก่อนที่จะกลับชาติมาเกิดเป็นถังซานปัจจุบันนะครับ นี่ แล้วก็มีเสี่ยวอู่ ดับเบิล เอส บวกล่าสุดนะครับ ที่เป็นเสี่ยวอู่ตอนเกิดใหม่นะครับผมร่างตอนเกิดใหม่นั่นเองนะ นี่ก็ประมาณนี้ครับ ต่อมาเป็นสกิลที่หนึ่งครับผม สกิลนี้ คล้ายๆกับสกิลของแบบทุกๆตัวนะที่เป็น Double S หรือว่า Double S บวกเนี่ยจะเป็นล้างสถานะนะครับผม อันนี้จะล้าง สถานะเป็นเวลาสามวินะ ลดการป้องกันกายภาพของศัตรูด้วยนะครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ นานแปดวิ แล้วก็เพิ่ม Max เอช พี ให้กับทีมนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้การโจมตีนะครับผม หนึ่งครั้ง สองหมื่นเปอร์เซ็นต์ นะ โอ้โห สองหมื่นเปอร์เซ็นต์ นี่ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม ความเสียหายกายภาพต่อศัตรูทั้งหมดนะ สองหมื่นเปอร์เซ็นต์ นี้ผมว่ามันจะแบ่งเป็นแบบ ถ้าโดนสี่ตัว ตัวหนึ่งก็อาจจะโดนประมาณ ห้าพันเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยเนาะ เออกระจายกระจาย damage กันไปนะครับผมไม่ใช่แบบโดนตุ้มเดียวตัวละ สองหมื่นเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ความเข้าใจของผมนะ ถ้าเพื่อนๆคิดเห็นก็คอมเมนต์ได้นะครับผมลองแคปไปแปลได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ถ้าอัพนะครับผมจะเพิ่ม เออ ความเสียหายพื้นฐานนะครับผมให้กับตัวละครเนาะสำหรับสกิลนี้นะครับ ต่อมาก็เป็นสกิลที่สองนะครับผมเป็นสกิล teleport นะครับผม จะย้ายจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งนะครับผมเป็นเวลาหกวินาที พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม Max เอช พี นะครับผม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ก็ดีเหมือนกันครับผมย้ายจากจุดหนึ่งแล้วก็เพิ่ม Max เอช พี รวมถึงพลังโจมตีด้วยนะครับ เมื่ออัพแล้วจะเพิ่มการโจมตีปกติครับสำหรับสกิลนี้เนาะ เพื่อนๆจะเลือกอัพสกิลไหนก็ได้นะครับผมแต่ผมก็อัพให้เฉลี่ยเฉลี่ยเท่าๆกันนะ ต่อมาเป็นสกิลที่สามครับผม สกิลนี้จะเปิดใช้สกิลแล้วก็ จะเหมือนกับเรียกน้ำวนขนาดใหญ่นะครับผมสร้างความเสียหายกายภาพ สกิลนี้จะแรงมากนะครับผมถ้าศัตรูอยู่ตรงกลางของน้ำวน แล้วก็จะลดพลังเออพลังงานของเป้าหมายนะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแต้มนะครับ นี่ก็เป็นสกิลที่ดีเหมือนกันนะครับ เมื่ออัพแล้วจะเพิ่มความเสียหายพื้นฐานให้กับตัวละครนะครับผม ต่อมานะก็เป็นสกิลที่สี่นะ สกิลนี้จะเรียกหอกราชาเงินคาม เออใช่หอกราชาเงินคามไหม ก็ถ้าไม่ใช่หอกราชาก็เป็นแบบตีศูนย์เทพสมุทรนะเนาะเนี่ย น่าจะเป็นหอกราชาเงินคามนะเนาะ เรียกหอกราชาเงินคามสร้างความเสียหายกายภาพสูงมากเลยนะ และ จะติดเอฟเฟกต์กระเด็นนะครับผมใส่ศัตรูด้วยนะ ถ้าศัตรูตัวไหนที่โดนนะครับ สกิลนี้จะเป็นแบบเส้นตรงนะ เพิ่มความเสียหายกายภาพ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นานแปดวินะครับ เมื่ออัพแล้วก็จะเพิ่มความเสียหายพื้นฐานนะครับผมสำหรับสกิลนี้เนาะ ต่อมาเป็นสกิลที่ห้านะครับผมเป็น passive เหมือนเช่นเคยนะ ก็จะเพิ่ม critical นะครับให้กับตัวละครเนาะก็ประมาณนี้ครับ การอัพตัวละครก็เหมือนกับตัวปกติแล้วครับผมก็ อัพไปเรื่อยๆครับผม นี่ โอเคเดี๋ยวเราไปทดสอบตัวละครดีกว่าเนาะโอ้โหถังซานเทพสมุทรนี่ เรียกได้ว่าสกิลค่อนข้างที่จะ เยอะมากเลยนะ การจัดทีมตอนนี้ผมจะใช้ทีมเป็นทีมนี้ครับ นี่เลย ก็ตามนี้เนาะ ทีมของผมก็จะมีเอา มีเชียนเล่นเสียนะครับผมเป็นตัวแท้งนะครับผมยิงข้างหน้า แล้วก็จะมีถังซานเทพสมุทรมีหมาหงจิ้นร่างผอม แล้วก็มีหลงหลงครับนี่ อันนี้ถังซานตัวนี้ผมคือผมย่อยมันไม่ได้ไง ผมก็เลยต้องใช้นะ ปกติผมจะไม่ใช้ถังซานคอนนะ แต่ว่าผมเอาไปย่อยแล้วมันย่อยไม่ได้นะเฮ้ยก็ตามนั้นเนาะก็ต้องใช้ไป แล้วก็ใช้เป็นนี่ครับ ปู่หอกนะ นี่ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะทำดาวง่ายนะผมก็เน้นใช้ไปจะได้พลังเยอะๆนะ แต่วันนี้ผมจะไม่ได้ลงแบบ full team นะ นี่ เดี๋ยวผมจะลองเอาตัวละครออกก่อนนะว่าผมเนี่ยพลังเท่าไหร่นะ ตอนนี้พลังผมอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสน ห้าหมื่นนะ ก็จะเอาถังซานลงไปตีตัวเดียวเลย ก็จะตีกับ เออใครเดีย เอาที่พลังใกล้เคียงกับผมหน่อย เออเอาตัวไหนดีนะ โหนี้เหมือนแบบ เขาแบบมีแต่ตัวเก่งๆทั้งนั้นเลย เอาตีเป็นตัวนี้แล้วกันนะ จะใช้ถังซานเทพสมุทรตัวเดียวเลยนะ ไป นี่หมาหงกินร่างอ้วนอยู่นะ เป็นเป็นคลาสเอสนะครับ โห ตัวนี้เขาแบบผมจะไหวหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห เหมือนกับจะดูพลังผิดนะ ทีมนี้เขาก็มีถังซานเทพสมุทรด้วยนะ แล้วก็มี แบบ โห ตัวเก่งๆ เก่งเยอะเกิน เคผมน่าจะไหวกับเจ้าอูเนี่ย ตะกี้ผมน่าจะดูพลังผิด มา โอ้เสียหายเลย นี่ครับ ทีมนี้ ทีมนี้พอสูสีกันอยู่เนาะ โอ้โห เนี่ยอย่าให้ถังซานใช้ skill ผมบอกเลย skill นี้ เหมือนกับเป็น skill ไหนไม่รู้นะ เป็นหนึ่งใน skill ที่ สาม skill ข้างบนน่ะ โอ้โห แรงมากเลยนะ โอเค เราลองไปตีอะไรเดีย ลองไปตีด่านเนื้อเรื่องแล้วกันนะครับ เอาเป็นด่านนี้แล้วกัน ด่านล่าสุดของผม ไปเดี๋ยวเราลงตัวเดียวเลย เจอกับมารอสูรโอ้ สบายเกินผมบอกเลยนะ ถ้าปั้นถังซานเทพสมุทรนะ โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะผม เป็นตัวที่เก่งมากๆเลยนะ เพื่อนๆก็ ลองหามาใช้กันได้เลยนะครับผม อาจจะนานหน่อยนะสำหรับเซิร์ฟ global ก็รอกันต่อไปนะครับ ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ